ภูมิแพ้ไข้หวัดใหญ่ RSV ค่ะ ช่วงนี้เด็กๆไม่สบายกันเยอะนะคะ คัดจมูกน้ำมูกไหลไอจามค่ะ รวมถึงผู้สูงอายุด้วยเนาะแม้แต่ตัวเราเนี่ยค่ะ เราต้องเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายของตัวเองไว้นะคะ ออกกำลังกายเป็นประจำกินอาหารที่ดีเนาะทานในส่วนของพวกวิตามินซีผักผลไม้ต่างๆค่ะ ใครที่ไม่ค่อยได้ทานผักสดและผลไม้วิตามินซีสกัดมาแล้วค่ะ ตัวนี้เป็นวิตามินซีถึง 4 ฟอร์มค่ะ ไม่แสบท้องนะคะ ทานหลังอาหารมื้อแรกค่ะ แล้วดื่มน้ำตามได้เลย ส่วนตัวนี้เป็น flower glucan ค่ะ เป็นสารสกัดจากเห็ด 3 สายพันธุ์นะคะ ดูแลในเรื่องของภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราค่ะ ใครที่เป็นภูมิแพ้คัดจมูกน้ำมูกไหลไอจามนะคะภูมิคุ้มกันไวต่อสิ่งเร้า เช่นฝนตกนิดนึง ลมพัดหน่อยนึงนะคะ หรืออยู่ใกล้ชิดกับคนเป็นหวัดคัดจมูกก็เอาแล้วนะคะ ติดง่ายมากๆแบบนี้ค่ะ ต้องเสริมภูมิให้แข็งแรงนะคะ สามารถทานคู่กันได้ ตัวนี้ทานก่อนอาหาร 1 ชั่วโมงค่ะ ส่วนตัวนี้ทานหลังอาหารนะคะ แล้วดื่มน้ำตามได้เลยค่ะ ใครอยากดูแลเรื่องของภูมิคุ้มกันจัดเซตนี้ไปกดเข้าไปในตะกร้าร้านค้าได้เลยจ้า